สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาวเฉพาะกิจนะคะ ประจำวันที่ 9 กรกฎาคม 65 เนาะ ตัวเด่นของเราก็คือ 8 กับ 1 นะคะ ตัวรองก็คือ 6 กับ 9 เนาะ ก็จับคู่เอานะ 8 1 1 8 8 6 6 8 8 9 9 8 เราวางแนวทางไว้ให้ 8 กับ 1 นะคะ 3 ตัวก็ 6 9 1 0 8 9 6 8 1 8 1 9 ก็จับคู่หันเอาเด้อ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ คลิปทุกคลิปที่เราทำขึ้นมาเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะ เป็นการ วางแนวทางตัวเลขแค่นั้นเนาะ ต่อไปลาวสามัคคี อย่าลืมเอา4ตัวของลาวเฉพาะกิจลงมาซื้อลาวสามัคคีได้เด้อลาวสามัคคีมันออกก่อนเนาะ ตัวเด่นก็คือ6กับ9ตัวที่เราติ๊กไว้น่ะนะ ก็60 62 63 67 69 90 93 95 97หรือจะจับคู่ก็6 0 0 6 6 9 9 6 6 7 7 6 3ตัวก็1 9 3 5 9 6 6 9 3 5 9 1เนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีทั้ง2แนวทางนะคะ อย่าลืมมา4ตัวนั้นขึ้นไปซื้อลาวเฉพาะกิจด้วยนะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีทั้ง2แนวทาง ขอบคุณทุกคนที่กด Subscribe กดไลค์ให้นะคะก็ขอให้เข้าตรงๆเด้อ คลิปทุกคลิปมันก็มีเข้ามีหลุดบ้างเนาะ